สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับ บ่าวไก่เกษตรอินดี้ครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่งงัวเนาะพี่น้องเนาะหลังจากคลิปก่อนๆหลายๆคลิปนะครับ เบิ่งหนูไปแล้ว นะครับมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งงัวนะครับก็ถือว่าเป็น มื้อสันวันดีเนาะพี่น้อง งัวได้คลอดออกมานะครับ คลอดออกมา เมื่อวานนะคลอดตั้งแต่เมื่อวานตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เพิ่งไปเกี่ยวหญ้ามาพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเบิ่งครับผม ไปเบิ่งกันเลยครับ นี่นะครับ แม่ที่ตกลูกออกมาหมู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะที่คลอดออกมาหมู่บ้าน ชื่อว่าน้องปุกลูกครับผม นี่ลูกสาวเพิ่นในตัวแม่พี่น้อง แดงเจียงครึ่งเลย นะครับ ตั้งชื่อว่า น้องบิวนะครับ น้องบิวครับ ลูกของ ซี วาย นะครับ ศูนย์เก้าหกเนาะพี่น้องเนาะ ลูกของ ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับ แม่เพิ่นกับเป็นพันธุ์ บามันเนาะพี่น้องเนาะบามัน ตัวนี้ก็ มาอยู่น้ำผมก็ สิเข้าสองปีแล้วครับ ได้ ลูกสองตัวแล้วนะครับ ตัวแรกที่มาอยู่นะครับก็ เพิ่นก็ไปเที่ยวแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่น ได้ลูกชายครับลูกลูกแรก นะครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกที่สองนะครับ ปีที่สองก็ได้ลูกที่สอง ก็เป็นตัวตัวแม่นะครับตัวนี้ นะครับ ชื่อว่าน้องเบลล่าครับ อายุ สองวันนะครับ ออกคลอดเมื่อวานครับ วันที่สิบหกตุลาอ่าวันวันที่สิบห้าครับ วันที่สิบห้าตุลาหกสามนะพี่น้องเนาะ โอ้เลขออกพอดีครับ วันที่สิบหก บ่ได้ซื้อจอยนะครับ นี่ แม่น้องปุกลูกครับ นี่ครับกับอีกตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่น้อง คือน้อง คูณนะครับดอกคูณนี่ ตัวนี้กระท้องคือกันครับใกล้สิออกแล้วประมาณพฤศจิกาธันวาคมอีกประมาณเดือนเดือนกว่าๆสองเดือนกับขวดคือกันครับ ตัวนี้เพิ่นก็ได้ลูกสาวครับนี่ลูกสาวน้องโบครับน้องโบ อ่าน้องโบครับ เพิ่นก็ตัวนี้ก็ตัวแม่คือกันครับ แต่ว่าเพิ่นก็สิมีตำหนิคือกันนะตำหนิเพิ่นก็มีนี่นะครับ ที่พวกท่านผู้ชมเห็นครับ อยู่หม่องจมูกเพิ่นเนาะพี่น้อง แต่ว่าสีสันนะครับแดงจึงครึ่งครับน้องโบลูกเบิ้งน้องโบ ลูกกีฬาลูก โบ ไอ้ลูกอ่ะ ยังอยากนอนอยู่พี่น้องยังเศร้าๆอยู่ครับ กับบรรยากาศครับครึมๆนะครับพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวนะครับ แม่เพื่อนน้องปุกลูกครับ กับน้องเบลนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งไกลๆครับผม อ่าน้องเบลครับ น้องเบลครับนี่น้องเบลแนะนำตัวหน่อยลูก น้องเบลครับผม หูเพียงปากครับพี่น้อง หูสีได้พอในจักหน่อยแต่ว่าแม่แม่หูบ่ยาวครับ ดีเบิดละพี่น้องเนาะพี่น้อง ลูกของ CY เก้าศูนย์หก ครับ น้องเบลครับ ลูกเบิ้งยีหลาลูก มาลุกเลยพี่น้อง ไอ้น้องเบล เบล แหม เบลครับ มาพี่น้องแม่เพิ่นลุกแล้วครับ แม่เพิ่นลุกให้เบิ่งบู๊ยนม นมตึงแห้งเลยพี่น้อง นมมันนมโคนมครับ นมโคนมเลยพี่น้อง นมหลายครับ ขอดมานะครับขอดตั้งแต่ประมาณพุ่นละตั้งแต่เช้าๆของวันที่สิบห้าเนาะ ประมาณ ตีห้าหกโมงนะครับขอดออกมา ตื่นเช้ามาเพิ่งเห็นครับ ตื่นเช้ามาเพิ่นคลอดแล้วเรียบร้อยคลอดเองครับคลอดง่ายครับแม่นี่ ไม่เคยอยากนำจักเทื่อครับลูก คนลูกตัวก่อนกะคลอดเองครับคลอดง่ายๆครับ พันธุ์ บามันครับเบิ่งนมครับโอ้นมแต่อ่อนซ้อนแต่หวานคักเนาะน้ำนม ลูกกินไม่ได้ครับกินได้แต่สองหัวทั้งหน้า สองหัวทั้งหลังมันใหญ่มันขาบบ่ได้ปากมันหน่อยอยู่ อ่ะเนาะครับพี่น้องก็ เล็กๆน้อยๆครับพี่น้องมื้อนี้ก็มา พาพี่พาน้องนะครับมาเบิ่งนะครับ งัวซื่อๆนะครับ พาเบิ่งมาเบิ่งงัวลูกของ ซี วาย เก้า ศูนย์หกเนาะศูนย์เก้าหกพี่น้องขออภัยครับ ซี วาย ศูนย์เก้าหกเนาะพี่น้อง เพิ่นบ่ลุกให้เบิ่งครับ ถ้าพี่น้องท่านใดนะครับถ้า มีลูกของ ซี วาย ศูนย์เก้าหกก็ มาแบ่งปันกันได้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับมื้อนี้บ่าวไก่กับพามาเบิ่ง นะครับ น้องบิวนะครับ เพิ่งคลอดได้นะครับสองมือนะครับคลอดวันที่สิบห้าตุลานะครับหกสาม อ่าพามาเบิ่งนะครับว่ามันเป็นลักษณะจั่งใดนะครับก็ ถือว่าให้ลูกดีอยู่พี่น้อง ให้ลูกดีอยู่ครับแดง แดงดีอยู่นะครับสำหรับลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกเดี๋ยวผมสิขึ้นรูปให้เบิ่งนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้เบิ่งนะครับ ก็ผสมหลอดครับผสมหลอดนะครับ ผสมเท่าเดียวเลยติดเลยนะครับ ก็ผสมง่ายพร้อมนะครับแม่นี่ก็เลย บ่ทันอยาก ว่าจังไดเนาะพี่น้องเนาะก็เก็บไว้ซะก่อนนะครับสองตัวนะครับสองแม่ก็ สมติดเท่าเดียวทั้งสองแม่เลยสมง่ายอยู่นะครับ กับแม่นี่ก็สม เทื่อเดียวคือกันครับ ติดเทื่อเดียวคือกันนะครับแม่นี่ใส่หลอดสองพันนะพี่น้องเด้อจังถาติดตามชมเด้อ ซื้อพออย่างนี่ผมจำบ่ค่อยได้ครับลืมนะครับเดี๋ยวสิหาข้อมูลมาให้นะครับ แต่ว่าก็อีกประมาณ เดือนกว่าๆนะครับ หรือว่าถึงประมาณสองเดือนเนี่ยพี่น้อง เพิ่นก็สิคลอดออกมาครับตัวนี้ใส่หลอด หลอดละสองพันนะพี่น้องนี่ นะครับเพิ่นว่าเป็นเลือดลอยครับ อ่านะครับเดี๋ยวที่ถ้าติดตามรับชมรับเบิ่งครับว่ามัน จะออกมาในรูปแบบใดครับสิได้ตัวผู้หรือตัวแม่นะครับ อย่าลืมนะครับ ติดตามรับชมรับเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวไก่กับพามาเบิ่งงัวครับ คลิปต่อไปก็จะพาไปเบิ่งหนูคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องเลี้ยงหนูไว้ให้กันครับ อ่ะนะครับ ก็ขอลาพี่ลาน้องไปซ้ำนี้ก่อนนะครับก่อนที่จากลามาก กันก็คืออย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกด ซับสไครบ์ให้เป็นกำลังใจบ่าวไก่นำนะครับ เรื่องนานะสิเอาหยังมาเบาสู่ฟังนะครับก็ ถ้าติดตามรับชมรับเบิ่งนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ